สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูพจน์ กันนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูพจน์มาสอนเด็กๆในเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างถูกต้อง พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นแผงไข่ไหมคะ มีไข่อยู่ทั้งหมดกี่ฟอง ช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ มีไข่อยู่ทั้งหมด สิบแปด ฟอง แล้วครูนำไข่นะคะ มาเพิ่มอีกนะคะ ใส่แผงไปอีก เป็นทั้งหมด สามสิบ ฟอง นะคะ เด็กๆคะ เราจะคิดหาคำตอบนะคะ ได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ โดยนำนะคะ มาบวกกัน นำ สิบแปด บวกกับนะคะ จำนวนไข่ที่เรายังไม่ทราบ ก็จะได้เท่ากับจำนวนนะคะ ไข่ทั้งหมดก็คือ สามสิบ ฟอง เรานำไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ และเขียนเป็นแผนภาพความสัมพันธ์ นะคะ ก็จะได้ สิบแปด บวกด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามสิบ นะคะ และเวลาหาคำตอบเราก็ใช้นะคะ นะคะ ความสัมพันธ์นะคะของการบวกและการลบ และเราจะหาได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยนำ สามสิบ ลบกับ สิบแปด นะคะ สามสิบ ลบกับ สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบสอง เก่งมากเลยค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ ไข่ที่เรานำมาวางเพิ่มใส่แผง ก็คือ สิบสอง ฟอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการหาตัวไม่ทราบค่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและ การลบ จำนวนใดคะที่ลบกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อย เรานำไปเขียนแผนภาพความสัมพันธ์นะคะ เราก็ใช้นะคะความสัมพันธ์ของ การบวกและการลบในการหาคำตอบ เขียนได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ ห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย ห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย จะได้เท่าไหร่คะ ได้ หกร้อย เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้น หกร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะข้อนี้ก็คือ หกร้อย นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สอง สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วยจำนวนใดเอ่ย เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เรานำไปเขียนเป็นแผนภาพความสัมพันธ์นะคะ และเราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ ข้อนี้นะคะจะเขียนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จะได้ สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้ หนึ่งร้อยห้า ดังนั้น สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วย หนึ่งร้อยห้า ก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สาม สี่ร้อย บวกด้วยจำนวนใดเอ่ย เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ เรานำไปเขียนแผนภาพความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ จะหาได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ นำ หกร้อยห้าสิบ ลบด้วย สี่ร้อย ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ สองร้อยห้าสิบ เก่งมากเลยค่ะนะคะ ดังนั้น หกร้อยห้าสิบ ลบด้วย สี่ร้อย เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับการหาค่าตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพอจะเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกในเล่มแบบเรียนสสวทกันเลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อ มาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง จำนวนใดคะที่บวกด้วย สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพัน ข้อนี้ใช้วิธีการคิดอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ หนึ่งพัน ลบด้วย สองร้อยสี่สิบ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้ เจ็ดร้อยหกสิบ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ นั่นเอง มาข้อที่สองกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บวกด้วยจำนวนใดคะที่ได้เท่ากับ เจ็ดร้อย ข้อนี้หาคำตอบอย่างไรดีคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำเจ็ดร้อยไปลบกับสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้สองร้อยสอง เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สองร้อยสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหน้าต่อไปกันนะคะ แบบฝึกในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด มีอยู่สองข้อเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ จำนวนใดคะที่ลบกับสี่ร้อยยี่สิบเท่ากับห้าร้อยแปดสิบ ข้อนี้หาคำตอบอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำห้าร้อยแปดสิบ บวกด้วยสี่ร้อยยี่สิบ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นข้อที่หนึ่งคำตอบก็คือ หนึ่งพัน นั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง หกร้อยสิบสี่ ลบด้วยจำนวนใดเอ่ยคะ เท่ากับสองร้อยห้าสิบเก้า ข้อนี้คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำหกร้อยสิบสี่ นะคะ ลบด้วยสองร้อยห้าสิบเก้า ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้สามร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกต่อกันเลยนะคะ แบบฝึกนะคะในหน้านะคะหนึ่งร้อยสิบเก้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกข้อ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งจำนวนใดคะบวกด้วยสองร้อยแปดสิบแปดเท่ากับสี่ร้อยหกสิบแปด ข้อนี้คิดหาคำตอบอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ คือสี่ร้อยหกสิบแปดลบด้วยสองร้อยแปดสิบแปด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นข้อที่หนึ่งก็คือคำตอบหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองจำนวนใดคะที่ลบกับสองร้อยหกสิบเท่ากับห้าร้อยห้าสิบ คิดหาคำตอบอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำห้าร้อยห้าสิบ บวกด้วยสองร้อยหกสิบ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับแปดร้อยสิบ ดังนั้นคำตอบในข้อที่สองก็คือแปดร้อยสิบนั่นเอง มาข้อที่สามกันค่ะ สองร้อยห้าสิบห้า ลบจำนวนใดคะ เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ คิดหาคำตอบอย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ โดยการนำสองร้อยห้าสิบห้า ลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นข้อที่สาม คำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จำนวนใดคะ ที่ลบกับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบหก คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สี่ร้อยยี่สิบหก บวกด้วย สองร้อยสามสิบเจ็ด บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ บวกกันแล้วได้ หกร้อยหกสิบสาม ดังนั้นคำตอบในข้อที่สี่คือ หกร้อยหกสิบสาม มาข้อที่ห้ากันนะคะ สามร้อยเจ็ด บวกด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ หนึ่งพัน เราคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ หนึ่งพัน ไปลบด้วย สามร้อยเจ็ด ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คือ หกร้อยเก้าสิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่ห้าก็คือ หกร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง มาข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับหน้านี้ หกร้อยห้าสิบเก้า ลบด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ หกร้อยห้าสิบเก้า ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันแล้วด้วย ห้าร้อยสามสิบเก้า ดังนั้นคำตอบในข้อที่หกก็คือ ห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเอง เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่า เมื่อเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ แบบตรวจสอบความเข้าใจในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อ มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนใดคะ ลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่ากับ สามร้อยหกสิบ วิธีการหา เราก็หาโดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สามร้อยหกสิบ นะคะ ไปบวกกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม บวกกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ บวกกันแล้วได้ ห้าร้อยสามสิบสอง ดังนั้น ห้าร้อยสามสิบสอง เมื่อนำไปลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งก็คือ ห้าร้อยสามสิบสอง ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันนะคะ ห้าร้อยสี่สิบสาม บวกด้วยจำนวนใดเอ่ยคะ เท่ากับ เก้าร้อย เราหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ข้อนี้หาได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ เก้าร้อย ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ลบกันแล้วได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้น ห้าร้อยสี่สิบสาม บวกด้วย สามร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ เก้าร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่สองก็คือ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง เด็กๆพอจะเข้าใจในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบห้า ถึงหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ไปเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อ มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบ บวกด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ หกร้อยสี่สิบ เราใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบ หาได้อย่างไรคะข้อนี้ เก่งมากค่ะ โดยการนำ หกร้อยสี่สิบ ลบด้วย สองร้อยยี่สิบ นะคะ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ดังนั้น สองร้อยยี่สิบ บวกด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับ หกร้อยสี่สิบ คำตอบในข้อที่หนึ่งก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ นั่นเอง มาข้อสองกันนะคะ ข้อสอง จำนวนใดคะ บวกด้วย สองร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อย เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ข้อนี้หาได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ ห้าร้อย ลบด้วย สองร้อยสี่สิบเอ็ด จะเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันแล้วก็จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเก้า ดังนั้น สองร้อยห้าสิบเก้า ไปบวกกับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นในข้อที่สองคำตอบก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มาข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สาม จำนวนใดคะที่บวกกับ สองร้อยสามสิบห้า เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบแปด เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ หาได้อย่างไรคะข้อนี้ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สี่ร้อยยี่สิบแปด ลบด้วย สองร้อยสามสิบห้า เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ดังนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บวกด้วย สองร้อยสามสิบห้า เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบแปด คำตอบข้อที่สามก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง มาข้อที่สี่กันนะคะ เจ็ดร้อย บวกด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ หนึ่งพัน เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบหาได้อย่างไรคะข้อนี้ เก่งมากค่ะ โดยการนำ หนึ่งพัน นะคะ ไปลบกับ เจ็ดร้อย เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สามร้อย ดังนั้น เจ็ดร้อย บวกด้วย สามร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ คำตอบก็คือ สามร้อย นั่นเองค่ะ ถูกต้องกันทุกข้อใช่ไหมคะเด็กๆ มาถูกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ หน้า เจ็ดสิบหก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนใดคะ ลบกับ ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ หาได้อย่างไรคะข้อนี้ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สองร้อยแปดสิบ บวกด้วย ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ บวกกันเท่ากับ แปดร้อย ดังนั้น แปดร้อย ลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง คำตอบคือ แปดร้อย นะคะ มาต่อข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง สองร้อยสี่สิบ ลบด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ เก้าสิบ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ หาได้อย่างไรคะข้อนี้ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สองร้อยสี่สิบ ลบกับ เก้าสิบ นะคะ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้น สองร้อยสี่สิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่สองนี้คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง มาข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สาม หนึ่งพัน ลบด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ เจ็ดร้อย เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ข้อนี้หาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ หนึ่งพัน ไปลบกับ เจ็ดร้อย จะได้เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันได้เท่ากับ สามร้อย ดังนั้น หนึ่งพัน ลบด้วย สามร้อย เท่ากับ เจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นข้อที่สาม คำตอบก็คือ สามร้อย นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ จำนวนใดคะ ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ หาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วบวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ บวกกันแล้วได้เท่ากับ หกร้อย ดังนั้น หกร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ คำตอบก็คือ หกร้อย ถูกต้องกันทุกข้อใช่ไหมคะเด็กๆ มาถูกต้องกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหน้าสุดท้ายกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ ห้าข้อนะคะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ เขาให้โยงเส้นจับคู่นะคะ มาดูข้อแรกนะคะ จำนวนใดคะ บวกด้วย สองร้อยสี่สิบหก เท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ข้อนี้คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ลบด้วย สองร้อยสี่สิบหก ลบกันได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ลบกันได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบ เราก็โยงเส้นเลยค่ะ มาที่ หกร้อยสามสิบ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สี่ร้อยหกสิบห้า ลบด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ สองร้อยสามสิบสอง คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โดยการนำ สี่ร้อยหกสิบห้า ไปลบด้วย สองร้อยสามสิบสอง ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบสาม เราก็โยงเส้นเลยค่ะ ไปที่ สองร้อยสามสิบสาม นะคะ มาข้อที่สามค่ะ จำนวนใดคะ ที่ลบกับ สองร้อย เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ คิดหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ สามร้อยห้าสิบ ไปบวกกับ สองร้อย บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ บวกกันแล้วได้ ห้าร้อยห้าสิบ เราก็โยงเส้นไปที่ ห้าร้อยห้าสิบ เลยค่ะ มาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ห้าร้อยสี่สิบสาม บวกด้วยจำนวนใดคะ เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบสาม ข้อนี้หาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ แปดร้อยยี่สิบสาม ไปลบกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ลบกันแล้วได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เรามาโยงเส้นกันเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ จะเหลืออยู่คำตอบเดียว จริงๆเราสามารถโยงเส้นได้เลย แต่เราลองมาคิดกันก่อนนะคะ ว่าได้คำตอบตรงหรือเปล่านะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย สามร้อยสอง ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้คำตอบคือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราก็โยงเส้นไปได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ เราสามารถหาได้ใช่ไหมคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทำได้ถูกต้องกันทุกข้อนะคะ สำหรับคุณครูพจน์วันนี้นะคะ มีเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ